กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีสาม มีสี่ มีหก มีศูนย์ มีเก้านะคะ แล้วก็ห้านะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ แปด กับ เก้า นะคะ เราก็มาเจาะแปดกันนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์ แปดสาม แปดสอง นะคะ เด่นเก้านะคะ ก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหก หกศูนย์ นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี สี่เก้า นะคะ หกสาม นะคะ เก้าสาม สี่ศูนย์ นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะ เบิ้ล ก็จะมี สามสาม เก้าเก้า หกหก สี่สี่ นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดสอง สี่เก้า สี่เก้า สี่หก เนาะพี่น้อง แล้วก็จะเป็น หกสาม เก้าสาม นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แค่ไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า